กองทุน เอ ไอ ลับ ถอดรหัส Medallion Fund ผลลัพธ์ตอบแทน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ใครก็อยากรู้ แต่ลงทุนไม่ได้ คุณผู้ฟังคะ เคยจินตนาการถึงกล่องดำแห่งโลกการลงทุนไหมคะ กล่องดำที่เก็บความลับของการสร้าง ผลลัพธ์ตอบแทนมหาศาล ระดับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ย้ำนะคะว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ไม่ใช่แค่ปีเดียว แต่ทำได้ต่อเนื่องเป็นทศวรรษทศวรรษ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ หรือเวทมนต์ใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง และวันนี้ช่อง Wealth Thinker จะพาคุณมาเจาะลึก Medallion Fund Medallion Fund กองทุนปริศนาที่ใช้พลังของ เอ ไอ และ Machine Learning จนกลายเป็นหนึ่งในกองทุนที่ทำเงินได้มากที่สุดในโลกค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Renaissance Technologies Renaissance Technology หรือที่เรียกสั้นๆว่า RenTech RenTech มาบ้างนะคะ บริษัทนี้ก่อตั้งโดยเจมส์ไซมอน James Simons อดีตนักคณิตศาสตร์ ระดับอัจฉริยะที่เคยเป็นนักถอด รหัสลับ ให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกามาก่อนค่ะ คิดดูสิคะ คนระดับนี้พอหันมาทำเรื่องการเงินมันก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว คุณไซมอนและทีมของเขาไม่ได้ใช้แค่สมองมนุษย์ในการวิเคราะห์หุ้นธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่ใช้สิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก นั่นคือหุ่นยนต์นักคำนวณ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ ไอ และ Machine Learning ในการเทรดหุ้นและสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกค่ะ แล้วเจ้าหุ่นยนต์นักคำนวณที่ว่านี้มันทำงานยังไงนะเหรอคะ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ แทนที่เราจะนั่งดูข่าวเศรษฐกิจ อ่านบทวิเคราะห์ หรือฟังคำแนะนำจากกูรู เจ้าหุ่นยนต์พวกนี้มันทำสิ่งที่เหนือกว่านั้นเยอะค่ะ มันจะกลืนกิน หรือประมวลผลข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก ทั้งข้อมูลราคาหุ้นย้อนหลัง เป็นสิบสิบปีข้อมูลปริมาณ การซื้อขายข่าวสารเศรษฐกิจทั่วโลก ข้อมูลราคาน้ำมัน ราคาข้าว ข้อมูลสภาพอากาศ หรือแม้กระทั่งความถี่ของการใช้คำบางคำในโซเชียลมีเดีย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์อาจมองข้ามไป หรือมองไม่เห็นความเชื่อมโยงค่ะ จากข้อมูลมหาศาลพวกนี้ เอ ไอ ก็จะใช้สมการคณิตศาสตร์สุดซับซ้อน ที่มนุษย์ทั่วไปอย่างเราเราฟัง แล้วอาจจะงงไปเลยค่ะ ในการหา pattern ลับๆ หรือความผิดปกติเล็กๆ ในตลาด pattern เหล่านี้อาจจะเป็นจังหวะราคาที่ขึ้นลงเพียงเสี้ยววินาที หรือความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์สองอย่างที่ไม่เกี่ยวกันเลยในสายตามนุษย์ เช่น ราคาหุ้นบางตัวมักจะขยับขึ้นเล็กน้อย หลังจากราคาสินค้าเกษตรบางชนิด ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งความสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มนุษย์อาจจะมองไม่เห็น หรือถ้าเห็นก็ตัดสินใจไม่ทันค่ะ นี่แหละค่ะ คือจุดแข็งของ เอ ไอ และ Machine Learning ของ Medallion Fund ค่ะ พวกมันจะเข้าเทรด หรือซื้อขายอย่างรวดเร็ว และแม่นยำในจังหวะที่พบ pattern เหล่านั้น พอได้กำไรเล็กๆ น้อยๆ ก็จะรีบออก หรือขายทำกำไรทันที โดยไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวเข้ามามีบทบาทเลยแม้แต่น้อย ลองนึกดูสิคะว่าในหนึ่งวันหุ่นยนต์พวกนี้อาจจะทำแบบนี้เป็นหมื่นๆครั้ง หรือเป็นแสนแสนครั้งในตลาดทั่วโลก ทั้งตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ ไปจนถึงตลาดสกุลเงิน ต่างๆ ด้วยความถี่และความเร็วที่เหนือมนุษย์จะทำได้ค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่า และพวกเขาเทรดแค่หุ้นอย่างเดียวหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เลยค่ะ RenTech ใช้กลยุทธ์แบบ Quantitative Trading หรือ Quant Trading Quant Trading ซึ่งหมายถึง การใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และสถิติในการซื้อขายสินทรัพย์แทบทุกประเภท ตั้งแต่หุ้นพันธบัตรสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันทองคำหรือแม้แต่ค่าเงิน พวกเขาไม่ได้สนใจว่าบริษัทนั้นจะผลิตอะไร หรือผู้บริหารเป็นใคร แต่สนใจแค่ว่า ตัวเลขบอกอะไร และแบบจำลองของเราจะทำกำไรจากมันได้อย่างไร ตัวอย่างการทำงาน สมมุติง่ายๆเพื่อให้เห็นภาพ ตัวอย่างที่ หนึ่ง เอ ไอ อาจจะพบว่า โดยเฉลี่ยแล้ว หุ้นของบริษัท A มักจะขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในวันพฤหัสบดี ถ้าหุ้นของบริษัท B ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ตกลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ในวันพุธ ซึ่งเป็น pattern ที่มนุษย์ทั่วไปไม่มีทางสังเกตเห็น เอ ไอ ก็จะเข้าซื้อหุ้น A ทันทีเมื่อเงื่อนไขเกิดขึ้น และขายทำกำไรภายในเวลาอันสั้นค่ะ ตัวอย่างที่ สอง เอ ไอ อาจจะประมวลผลข่าวจากทั่วโลก แล้วพบว่าการใช้คำว่า เงินเฟ้อ ในบทความข่าวเศรษฐกิจจีน เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วง สาม วันที่ผ่านมา และมีความสัมพันธ์กับราคาทองคำที่จะปรับขึ้นเล็กน้อยใน สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ระบบก็จะตัดสินใจซื้อทองคำล่วงหน้าทันทีค่ะ ตัวอย่างที่ สาม เอ ไอ อาจจะเฝ้าดูความแตกต่างของราคาหุ้นเดียวกัน ที่เทรดอยู่ในตลาดหุ้น สอง แห่งทั่วโลก สมมุติว่าตลาดนิวยอร์กและตลาดลอนดอน หากพบความแตกต่างของราคาเพียงเล็กน้อย ที่สามารถทำกำไรได้ เอ ไอ ก็จะเข้าซื้อในตลาดที่ถูกกว่า และขายในตลาดที่แพงกว่า ภายในเสี้ยววินาทีค่ะ นี่คือรูปแบบหนึ่งของการทำ arbitrage arbitrage หรือการทำกำไรจากส่วนต่างราคา ด้วยความเฉียบคมและแม่นยำแบบไร้อารมณ์นี่เองทำให้ Medallion Fund สามารถสร้างผลลัพธ์ตอบแทนที่เหลือเชื่อได้ เฉลี่ยถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีก่อน หักค่าธรรมเนียม และประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี หลังหักค่าธรรมเนียม ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า เงินลงทุนจะเติบโตมหาศาลขนาดไหน แต่และนี่คือ แต่ที่สำคัญที่สุดค่ะ เราจะไปลงทุนกับ Medallion Fund ได้ไหม และอย่างไร คำตอบสั้นๆ ที่อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังก็คือ ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด กองทุน Medallion Fund ปิดรับเงินลงทุนจากบุคคลภายนอกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วค่ะ ปัจจุบันนี้มีเพียงพนักงานของ Renaissance Technologies และครอบครัวของพวกเขาเท่านั้นที่สามารถลงทุนในกองทุนนี้ได้ค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นน่ะเหรอคะ สาเหตุหลักคือ เพื่อรักษาผลลัพธ์ตอบแทนสูงสุดค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า ถ้ากองทุนมีขนาดใหญ่ขึ้นมากเท่าไหร่ การหาโอกาสในการทำกำไรจากแพทเทิร์นเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดก็จะยากขึ้นเท่านั้น เพราะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับดีลเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น ซึ่งจะทำให้โอกาสในการทำกำไรหายากและน้อยลงไปอีกค่ะ การจำกัดขนาดกองทุนและจำกัดนักลงทุน จึงเป็นวิธีที่ RenTech ใช้เพื่อรักษาสถิติผลลัพธ์ตอบแทนที่น่าทึ่งนี้ไว้ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ลงทุนใน Medallion Fund โดยตรง แต่เรื่องราวของพวกเขาก็สอนบทเรียนสำคัญให้เรา นักคิดมั่งคั่ง ได้มากมายเลยครับ บทเรียนที่เราเรียนรู้ได้จาก Medallion Fund หนึ่ง พลังของข้อมูล และการวิเคราะห์เชิงปริมาณ สิ่งที่ RenTech แสดงให้เห็นคือ การใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนอย่างเป็นระบบ สามารถสร้างความได้เปรียบในการลงทุนได้อย่างมหาศาล Provi แม้เราจะไม่มี เอ ไอ ระดับเดียวกับพวกเขา แต่เราสามารถใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ เพื่อทำการตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นค่ะ สอง วินัย และการปราศจากอารมณ์ เอ ไอ ไม่มีความโลภ ไม่มีความกลัว มันทำตามแบบจำลองอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนมนุษย์ ส่วนใหญ่ทำได้ยากมากค่ะ บทเรียนคือ เราควรพัฒนาระบบ หรือกลยุทธ์การลงทุนที่มีวินัย และพยายามตัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจให้มากที่สุดค่ะ สาม การเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แม้ เอ ไอ จะฉลาดแค่ไหน ทีมงานของ RenTech ก็ยังคงพัฒนาแบบจำลอง และอัลกอริทึมของตนอยู่เสมอ เพื่อให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของตลาด และหาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราก็ควรเรียนรู้และปรับกลยุทธ์การลงทุนของเราให้ทันสมัยอยู่เสมอเช่นกันค่ะ สี่ ความสำคัญของเทคโนโลยี โลกการลงทุนในปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ การทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายอัตโนมัติ เครื่องมือวิเคราะห์ หรือแม้แต่ข่าวสารแบบเรียลไทม์ ก็สามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากลองนำหลักการที่เรียนรู้จาก Medallion Fund ไปปรับใช้กับการลงทุนของตัวเอง อาจจะลองมองหากองทุนรวมที่มีกลยุทธ์แบบ Quant Fund หรือกองทุนเชิงปริมาณที่เปิดให้นักลงทุนทั่วไปเข้าถึงได้นะคะ กองทุนเหล่านี้จะใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ และข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนเช่นกัน แม้ผลลัพธ์ตอบแทนอาจจะไม่เท่า Medallion Fund แต่ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนที่อาศัยข้อมูลและวินัยค่ะ Medallion Fund คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าเมื่อวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี มารวมตัวกันอย่างลงตัวในโลกการเงิน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นสามารถพลิกโฉมวิธีการสร้างความมั่งคั่งไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ แม้เราจะเข้าไม่ถึงกล่องดำของพวกเขา แต่เราก็ยังสามารถหยิบเอา หลักคิด และพลัง เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมาปรับใช้เพื่อเส้นทางการลงทุนของเราได้เสมอนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ